สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคิดเพื่อชาตินะครับวันนี้เป็นตอนที่สามนะครับเราพูดกันมาสองครั้งแล้วนะครับ เป็นในเรื่องของคนชาวไทยภูเขาเผ่าคะฉิ่น น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้เรายังอยู่กับพี่น้องคะฉิ่นนะครับคุณอนุชาติลาภาประธานเครือข่ายคะฉิ่นแห่งประเทศไทย คุณยาอื้อชอแลประธานวัฒนธรรมคะฉิ่นแห่งประเทศไทย คุณบุญรักฉัน
ครับ
อดีต ผู้นำหมู่บ้าน
ครับผม
และท่านพลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสมาคมวปอและพี่น้องคะฉิ่นที่อยู่ด้านหลังรวมทั้งเยาวชนนะครับ ยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ ครับเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกันใน สิ่งที่อยู่ในหัวใจเรา เป็นหัวใจดวงเดียวกัน ในการที่จะต้องมาพูดถ้าไม่พูดคนก็ไม่รู้ละเพราะเราอยู่ไกลมาก อยู่ถึงชายแดน อยู่ที่ไหนอยากให้บอกกับพี่น้องที่กำลังรับชมครับ
ครับเป็น อ่าเป็นหมู่บ้านกระชินแห่งเดียวในเมืองไทยนะฮะอยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ครับ
อยู่ไกลมากติดชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตก เมื่อคืนเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงอะ ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่มาถึงเท่าไหร่เนี่ย
ตอนเช้าที่มาถึงใน กรุงเทพก็ห้าโมงกว่า
โอ้ตีห้าเลย
ครับห้าโมงกว่า
ห้านาฬิกามาเหนื่อยไหมล่ะ
ครับ ไม่หน่อยครับเพราะว่า พ่อของเขาก็ มาด้วย ใจ
อ๋อครับ
มาด้วยใจ
มาด้วยใจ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 สั่งมาละ
มาด้วยใจ ใจสั่งมา
ไม่มาไม่ได้
อยู่บ้านก็ไม่ได้ต้องมา เพราะว่า อยู่ที่บ้านความเสียใจ มันไม่พอ
อืม
อยากจะ มา
หลังจากจบรายการแล้วจะต้องไปไหนต่อ
เราจะไป เดินทางไปที่ ที่
พระบรมมหาราชวัง
พระบรมมหาราชวังครับ
อืม
เพื่อไปเคารพ
ครับ
แล้วก็ไป ถือว่าไปคารวะ ครับพ่อหลวงของเราครับต้องไปให้ถึงฮะทุกคนมาด้วย
ครับ ต้องไปถึง
มาด้วยใจ คือเราไม่ต้องชวนกันเลยตอนแรกเราจะมากันแค่สี่คนแต่
ครับ
เห็นมาทุกคนมากันเยอะเราก็
มาหมดเลย
พากันมาหมดเลย
แย่งกันมา
ครับ
เอาละ ทุกปีเนี่ยเรามีงานประเพณี ถือว่าเป็นงานประเพณีศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกงานอะไรนะครับ
เป็นงานคะฉิ่นรำมะนาวถวายพระพรชัย
ครับ
นะครับของเป็นการรำมะนาวซึ่งเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ประเพณีสำคัญของพี่น้องคะฉิ่น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องคะฉิ่นในเมืองไทยเนี่ยเราจะรำถวายพระพรในหลวงนะครับพ่อของแผ่นดินเนี่ยทุกๆวันที่ สี่ห้า ธันวา
สี่ห้าธันวา
นะฮะเราจะเน้นว่าต้องมีวันที่วันที่ห้าธันวาเพราะว่ามันเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนะฮะเราก็เอาประเพณีศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคะฉิ่นเนี่ยมารำถวาย
ครับ
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะจริงๆตามกำหนดการเนี่ยปีนี้เราก็จะจัดวันที่ สี่ ห้า ธันวา
สี่ห้าธันวา
แต่ว่าปีนี้เนี่ยทุกคนก็คุยกันแล้วจริง เราก็ ขอที่จะเลื่อนการจัดไปก่อนเพราะว่าทุกคน
ครับ
ในเรื่องการเฉลิมฉลองการรำถวายเนี่ยคงไม่มีใครที่จะมีกระจิตกระใจที่จะไปรำในช่วงนี้นะครับเราถือว่าเรามีความเสียใจมีความเศร้าโศก
ครับ
นะครับเราก็ขอเลื่อนโดยไม่มีกำหนดนะครับ
ครับที่ว่าเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของพี่น้องเผ่าคะฉิ่นเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรครับ การจะลำมะนาวแต่ละครั้งเนี่ย เรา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 จะลำในโอกาสอย่างไร ที่เราอยู่ ก่อนที่จะเข้ามาหรือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเราลำตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่บรรพบุรุษมา ก็มันมี เจ็ดแปดอย่างสิบสิบสิบกว่าอย่าง สิบกว่าชนิด ชัยชนะ ชนะสงคราม แล้วก็
อันนั้นหมายถึงถ้าถ้าถ้าลำ
ชะถ้าลำ ถ้าลำกันเต้นจะไม่ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ แล้วก็ ถ้าลำพี่น้อง แยกกันไป เนี่ยถ้าลำอีกอย่างหนึ่งพี่น้องกันมารวมกันอ่าลำอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อ่า อ่าได้บุญได้กุศล
ครับ
ปีไหนได้บุญได้กุศลเยอะๆก็อันนั้นก็ ลำอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ปกติบรรพบุรุษเนี่ยอ่าสิบกว่าปีสามสิบปี อาจจะลำครั้งหนึ่ง
โอ้
แต่พวกเรามาถึงประเทศไทยที่ที่ที่เราลำอยู่เสามะนาวเราตั้งเสามะนาวอยู่เนี่ย
ครับ
ในหลวงเสด็จเอาเฮลิคอปเตอร์ไปจอดที่นั่น
ไปจัดไปลงที่นั่นเลย
ไปจอดที่นั่นแล้วก็ในหลวงเสด็จลงจากใน เฮลิคอปเตอร์แล้วก็เราก็ตั้งเสามะนาวตรงนั้น
เฮลิคอปเตอร์ โอ้
แล้วก็เราก็สองปี ต่อครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นตอนนั้นท่านเสด็จไปปีไหนนะ
สองปีหนึ่ง ปีสองสามครับ
สองสาม
อ๋อปีสองสามเราเราเราก็เริ่มรำมาเลย
สองห้าสองสามครับ หลังหลังจากนั้นเรายังไม่ได้รำเพราะว่าเศรษฐกิจของพวกเรายังไม่มีอะไร
ครับ
เริ่มต้นจากต้องเศรษฐกิจเพราะว่า แต่ละครั้งที่ลำมะนาวเนี่ย ค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าหกแสน
ครับ
อย่างต่ำๆเฉพาะในหมู่บ้าน หรือว่าใกล้เคียงเนี่ยประมาณสามแสนสี่แสน
ที่ว่าเป็นแบบครับ
เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจในหมู่บ้านดีขึ้นมานิดนึงแล้วก็พวกเราที่ลำมาเนี่ยประมาณสิบกว่าปีละ
ครับ
สองปีต่อครั้งสองสองปีต่อครั้งเดี๋ยวนี้พวกเราลำมาแล้วหกหกรอบ หกครั้งแล้ว
หกรอบแล้ว
หกครั้ง
สิบสองปี
ครับ ครับ
สิบสองปีเป็นการสืบสาน
ครับ ที่น่าทึ่งก็คือเขาเอาจุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเฮลิคอปเตอร์ลงไปแล้วเอาจุดนั้นตั้งเสา
ตั้งเสา
ตั้งเสาขึ้น เป็นว่า พระบาทได้มาย่ำตรงนี้
ครับ ทีนี้ทีนี้การเตรียมงานเนี่ย นานไหมครับ
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน
แต่ละครั้งจะจัดเนี่ยประมาณสองเดือน
อ๋อ
ต้องเตรียม
เออได้ทราบว่ามีพี่น้องคะฉิ่นที่อยู่ต่างประเทศมาด้วยมีประเทศไหนบ้าง
ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็ที่อินเดียอาสสัม
ครับ อาสัมก็มา
ครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่พม่าทางเหนือ
ครับ และคะฉิ่น
รัฐกชิน แล้วก็พี่น้องที่อยู่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นด้วย
พี่น้องที่อยู่สหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วก็พี่น้องที่อยู่ อังกฤษ พี่น้องที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ ตัวแทนเขา
โอ้เยอะเลย
มา
มาครับ
อินโดนีเซียมีไหม วันนั้น วันนั้นเห็นพูด
อินโดนีเซียมี
มีนะ
ครับ
เก้าประเทศ
ครับ แล้วได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
เยี่ยมบ้าน นอกจากเยี่ยมบ้านแล้วก็มาแสดงความจงรักภักดี
ครับ
ในการที่จะต้องเข้ามา
บางคนก็จากไอ้ รัฐกชินเนี่ยเขาไปทำงานต่างประเทศ ว่าถ้าพวกเราที่ประเทศไทยเราจัดงานรับมะนาวถวายพระพรชัย
เขาก็มา
พวกเราก็ส่งสารไปปั๊บเขาก็ บินมา
ก็มา
ครับที่ว่าเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
มาร่วมงาน ครับ
ในช่วง ทำเนี่ยมันมันมีขั้นตอนยังไงพอจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นของสิ่งที่เราตั้งใจทำกันไหม
ตั้งแต่ก่อนที่จะลำเราเตรียมงานประมาณ
ครับ
เดือนกว่าสองเดือน
สองเดือน
หลังจากนั้นไอ้ผู้ผู้นำผู้นำเต้น ที่ใส่ชุดยาวๆเนี่ย หมู่นั้นก็ ซ่อมเต้นอยู่ประมาณเดือนกว่า
ต้นไอ้
เช้าเย็น
ต้องซ้อม
เหลืองๆนั่นใช่ไหม
เช้าเย็นครับผม
ครับ
แต่ละวันเนี่ยเช้าหนึ่งรอบ ตอนเย็นหนึ่งรอบแต่ละรอบเนี่ยสองชั่วโมง
โอ
ฮะ
้
ครับผม
สองชั่วโมง
ครับแต่ละรอบเนี่ยสองชั่วโมงแล้วก็พระบรมราชาลักษณ์เนี่ยเราตั้งไว้ เข้ามาใน พื้นที่ปั๊บ หาหาสถานที่ก่อนหาสถานที่ปั๊บเขาจะเดินไปที่พระบรมราชา
ไปถวายบังคม
นี่ ครับถวายบังคมสามรอบ
สามรอบ
ครับแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็เริ่ม
ลำ
ลำลวดลาย
ดูพื้นที่กว้างมากมีคนเยอะเลย เต้นครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณกี่คนเนี่ย
แต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกันปีก่อนที่พวกเราลำเนี่ย พี่น้องจากไอ้เมืองจีน แล้วก็พี่น้องจาก รัฐกะชิน มาเป็นเกือบ สี่ร้อย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยประเทศไหนเนี่ย
ครับอันนี้นี่มาจาก แผ่นดินใหญ่
อ๋อมาจากจีนเลย
ครับ มณฑลยูนาน
มณฑลยูนาน
ครับ
และนี่ล่ะ อันนี้พี่น้องคะฉิ่น
อันนี้
ใน
คนในหมู่บ้านครับ
โอ้คนในหมู่บ้าน
ครับ
แต่งตัวไม่เหมือนกันคนละสี
เขาจะมี แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีสองชุดสามชุด
อืม
ครับ
อย่างเขาก่อนเนี่ยที่ชุดสีแดงๆเนี่ย
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่เดี๋ยวภาพจะหายอันนั้นใช่ไหมเสาเสาลำมะนาว
ครับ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 อยู่
สูงสูงนั่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ข้างในเนี่ย
เขาเขาเขาเรียกเสาอะไรนะเสามะนาว
เสามะนาว
เสามะนาว
เสามะนาวเสามะนาวมันจะมี ตัวผู้ตัวมีตัวตัวแม่
อือฮึ
สูงสูงเนี่ยเป็นผู้ พ่อ
ครับ
ต่ำกว่านั้นอีกนิดนึงก็เป็นแม่
เป็นแม่
อย่างเนี้ยมันจะตั้งอยู่ สี่เสาอย่างนี้ นะอันเนี้ยมันสำคัญตรงกลางเนี่ยสองเสาสองเสาของ ตัวผู้เนี่ยมันจะสูงกว่านิดนึง ตรงกลาง แล้วก็ไอ้ ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียเนี่ยไอ้ ที่กากบาท
อ่า
มาอีกอันนี้คือมาล้อม
อ๋อ
ล้อม คล้ายๆอย่างพวกเราคือ อันหนึ่งอันอันเดียวกัน
อืมคุณอนุชาติมีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหมครับ
ความหมายคือ
อ่าจริงๆเนี่ยอย่างที่ว่าประเพณีการลำมะนาวเนี่ยเป็นประเพณีที่เชื่อม อ่าพี่น้อง กลุ่มต่างๆของพี่น้องกะฉิ่นที่มีอยู่หลายกลุ่ม
ครับ
ซึ่งมีประเพณีหลักคือประเพณีนี้นะฮะมาเชื่อม เชื่อมระหว่าง กลุ่มต่างๆนะครับแล้วก็เป็นประเพณีที่เมื่อกี้บอกมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เต้นอยากเต้นก็เต้นไม่ใช่เต้นรำทั่วไป
อ๋อ ครับ
นะบางครั้งนี่การเต้นทั่วไปไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ มีอันเป็นไป
อืม
นะอย่างกรณีที่อินเดียเนี่ยเขา ผู้นำเต้นเขาเต้นผิด นะฮะเขาเดินหลงป่าเข้าไป
โอ้
เป็นเดือนเลย
อืม เป็นเดือนเลย
ใช่ นี่เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องมี กฎระเบียบ วิธีการทำวิธีที่เขากำหนดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
พี่น้องคะฉิ่นเนี่ยนับถือศาสนาอะไร
แต่เดิมเนี่ยเราก็นับถือผีนับถือบรรพบุรุษเนาะก็แต่หลังจากที่เรามีมิชชันนารีเข้ามา พี่น้องในพี่น้องกะฉิ่นเนี่ยร้อยกว่าปีละนะครับตั้งแต่รัฐกะฉิ่นลงมาจนถึงพี่น้องชนเผ่าต่างๆทางภาคเหนือเราก็ได้รับอิทธิพล
ร้อยกว่าปี
เราก็เราก็หันมานับถือคริสเตียน
อ๋อคริสเตียน
นะแทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับของพี่น้องกะฉิ่นนะที่เรานับถือ
ครับ
คริสเตียนตอนนี้แต่ว่า
พี่น้องกะชินมีประมาณหนึ่งหมื่นคน
ครับ
ทั้งประเทศทั้งทั้งที่มาอยู่ในไทย
ในเมืองไทยนะฮะครับครับครับรวมรวมทั้ง
แล้วแล้วแล้วถ้าอยู่ในในรัฐคะฉิ่นมีเยอะไหมครับ
ก็น่าจะเกือบเกือบสองล้านคนน่าจะได้มั้งครับ
โอ้สองล้านคน
แล้วก็ใน มณฑลยูนานของจีนด้วยแล้วก็ในรัฐอัสสัม
มณฑลยูนานประมาณเท่าไหร่
หลักหลายหมื่นหลักแสนยังสองแสนสองแสนได้อยู่มั้งฮะ
เอาอย่างนี้ทั้งโลกมีเท่าไหร่พี่น้องกะชิน
ประมาณประมาณ ประมาณ อ่าเมืองจีนเนี่ยห้าแสน
รวมเลยรวมทั้งโลกเลย ฮะ
เมืองจีนเนี่ยประมาณห้าหกแสน
ห้าหกแสนก็ก็ตีสักสามล้านสี่ล้าน
คงขนาดนั้น
ท่านพลเอกจรัญครับ
ฮะ
เราจะเห็นลู่ทางละในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีที่ดำรงสืบสานมา รวมทั้ง สิ่งที่พี่น้องกะฉิ่นเป็นศูนย์รวมใจแสดงออกเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะฮะทำมาหลายปีมากมาย แล้วก็วันนี้ วันนี้ตั้งใจมา แล้วก็เดี๋ยวจะมีชน คนรุ่นใหม่เข้ามาอีกก่อนจะไปถึงตรงนั้นอยากให้ท่านมีมุมมองต่างๆที่จะ พูดคุยกันตรงนี้ครับ
ครับฟังดูครับว่าตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับ
เป็นจุดเริ่ม
จุดเริ่มต้น
ที่ทรงแผ่พระเมตตาลงไปสู่ชนเผ่าคะฉิ่น
ครับ
และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยชนเผ่าคะฉิ่นทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินไทยนี้ก็ถวายความจงรักภักดีเรียกว่าถวายชีวิตกันทีเดียว
ครับ
เป็นเวลา สามสิบหก ปีมาแล้ว
สามสิบหกปี
สามสิบหก ปีมาแล้ว ในขณะนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าไม่ใช่เฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นแต่หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยด้วย ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่งดงามเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
เป็นชนเผ่าคะฉิ่นจะเป็นชนเผ่าที่นำชนเผ่าอื่นๆว่าเราเป็น คนไทยด้วยกัน
ครับ
เรายึดถือสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศด้วยกัน นะครับก็ จะทำให้บ้านเมืองของเราเจริญไปด้วยพระประมุขของเราในสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมี มีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ แต่ในเนื้อเดียวก็คือความเป็นคนไทยนั่นแหละเราอยู่ร่วมกัน ทีนี้มาถึงพี่น้อง รุ่นเยาวชน <laughs> เยาวชนของพี่น้องกะถินละ เอ่อหนูเรียนชั้นอะไร หนูเรียนอะไรนั่นแหละหนุ่มนั่นแหละ
อ๋อผมเหรอครับ
แนะนำตัวที่ชื่ออะไร
อ่าผม นายที่มงคลละภัยนะครับ
ครับ
ผมตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ
น่าจะเชียงใหม่สาขาอะไร
ครับ อ่าสาขาวิธีการคอมนะครับ
นะงานเวลามีงานเขาชินแต่ละปีเนี่ยเราได้เข้าร่วมไหม
ก็ได้เข้าร่วมครับก็ทุกปีเลยนะครับผมจะกลับไปนะครับถ้าผมเรียนในเมืองครับ
เหรอมีความรู้สึกไงหนูหนูมีความรู้สึกยังไง
ก็มีความภาคภูมิใจมากเลยนะครับเพราะว่า ได้เกิดที่แผ่นดินไทยแต่ยังได้มาทำในสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของตนเองครับ
อืม
ครับ
อ่าหนูเรียนอะไรนะวิศวะคอมใช่ไหม
อ่าวิทยาการคอมครับ
วิทยาการคอม
ครับผม
แล้วถ้าสำเร็จการศึกษาจะไปทำอะไรเนี่ย
ก็คิดว่าจะกลับไปทำเอ่อเกี่ยวกับ ที่เราเรียนมานะครับก็กลับจะกลับไปพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ก็คิดไว้อยู่นะครับ
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้ผมย่างเข้ายี่สิบสี่แล้วครับ
ยี่สิบสี่แล้ว
ครับผม
นะ อ่ะสาวน้อยแนะนำตัวสิชื่ออะไร
ค่ะ หนูชื่อ นิพอมหินะคะ
พูดดังๆลูก
นางสาวนิพอมหิค่ะ
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่ระดับไหนอย่างไร
จบอ่าชั้นมัธยมศึกษาแล้วค่ะ กำลังเตรียมที่จะเข้ามหาลัย
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วจะจะไปต่ออะไรที่ไหนยังไง
จะเรียนต่อที่เชียงใหม่ วิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ที่มหาลัยเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
ตั้งใจเข้าสาขาอะไร
สาขาแพทย์ค่ะ
แพทย์เลย
ค่ะ
แสดงว่าหนูเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง
ไม่เก่งค่ะ แต่ต้องขยันค่ะ
ตั้งใจ
ค่ะ ตั้งใจค่ะ
สมมุติว่าเข้าแพทย์ได้ สำเร็จการศึกษาแล้ว
ค่ะ
จะกลับไปดูแล พี่น้องกะฉิ่นหรือว่าพี่น้องตามแนวชายแดนไหมเนี่ย
อยากค่ะ อยากจะไป อ่าดูแล น้องๆ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะที่ อ่า เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเราเอาวิชาของเราไปพัฒนาชุมชนของเรา
อืม มีเยาวชนเนี่ยเรียนหนังสือเยอะไหมพี่น้องกะฉิ่นรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นเยาวชนเนี่ย
ค่ะ เยอะค่ะ เยอะพอสมควร
เยอะพอสมควรก็แสดงว่า
ค่ะ
รุ่นรุ่นใหญ่เนี่ยรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย เห็นความทุกข์ยากของตัวเอง เอาไปถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลาน และเพื่อให้เข้าสู่ในสังคมที่ เจริญขึ้น นะ ทีนี้สิ่งที่ ห่วงใยเนี่ย เราเข้าไปในเมือง เราเราอายไหมที่เราจะบอกว่าเราเป็นคะฉิ่น
ไม่อายค่ะ เพราะว่า ถึงเราจะใช้ชื่อคำว่าคะฉิ่น แต่เราก็เกิดในประเทศไทย เราเป็นคนไทย ค่ะ ไม่อายที่จะบอกว่าเราเป็นชนเผ่า
โอ้มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ท่านพลเอกจรัญครับ เยาวชนคะฉิ่นมีความคิดมีมุมมองต่างๆ ตรงนี้ท่านมองปัญหาความมั่นคงในอนาคตไหมครับ
ก็กลับมาสู่กลับมาสู่ลูกหลานเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเขามีความรู้สึกเป็นคนไทยเนี่ยผมเบาใจไปเยอะทีเดียว
ครับ
ว่าอย่างน้อยที่สุดคนไทยแม้จะอยู่ชายแดนตรงจุดไหนก็ตามเนี่ยเขาก็มีความเป็นไทย
ครับ
เขาจะต้องดูแลบ้านเมืองของเราต่อไปข้างหน้าผมก็แก่แล้วรุ่นหลังๆเนี่ยก็คงจะช่วยกันดูแลบ้านเมืองต่อไปข้างหน้า
เป็นหน้าที่ที่เราต้องสืบสานต่อเพราะรุ่นใหญ่ก็ รุ่นใหญ่ก็ค่อยๆหายไป ในฐานะที่อยู่ใกล้ เบื้องยุคลบาทในช่วงที่ท่านเสด็จปีสองสาม นะครับวันนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องคะฉิ่นเป็นอย่างไรบ้างจาก วันที่ท่าน เสด็จลงไปพบพวกเรา จนถึงวันนี้
วันแรกท่านเสด็จลงมาในในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
คนเยอะ
คนเยอะ
คนเยอะ ทั้งทั้งที่ท่านเสด็จลงมาเนี่ย กำลังลงไปเนี่ยมีผลเยอะแต่วันนี้ ในหมู่บ้านเนี่ย เจริญ
เจริญมากขึ้น
ขึ้นเยอะ ถนนคนตัง ไม่มีผล
ครับ
ตรงนี้แหละภาคภูมิใจ ชาวบ้าน ก็ชีวิตของเขาก็ ไปที่ไหนก็ ง่ายขึ้น ปฏิบัติ ตัวของเขาแต่ละคนนี่ก็ง่ายขึ้น เนี่ยภาคภูมิใจ
และเรามีการบอกกล่าวกับญาติพี่น้องหรือเยาวชนรุ่นใหม่อย่างไร
กล่าวกับ เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย เขา มี ผู้นำหมู่บ้านทุกวันนี้ก็เขาก็ ในหมู่บ้านก็มีวัฒนธรรม ผู้นำมีแต่ละคนเนี่ย รับหน้าที่ดูแลกัน
ครับ
รับหน้าที่แล้วก็สูบไปหาลูกหลาน
ด้านหลังมีใครอยากจะพูดอะไรในใจไหมมีไหมอ้าวเอานั่นมา
ส่งต่อส่งต่อ
อ้าวพูด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางแก้วละไพนะคะ อยู่บ้านใหม่สามัคคีชาวกะชินนะคะตำบลเมืองนาอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
วันนี้ได้มาเปิด ได้มา เอ่อ ออกรายการที่นี่ก็ดีใจมากๆนะคะตอนแรกว่าพวกเราจะมาออกรายการเรื่องจีลำมะนาวถวายพระพรชัย พวกเราก็ อยากจะถวายพวกเราที่มี งาน ลำมะนาว เพราะว่าลำมะนาวคือสำหรับ ชาวกะชินเนี่ย ดีที่สุดนะคะก็เลยพวกเราก็นับเป็นปีนับเป็นเดือนเดิน นับมาเป็นวันใกล้จะถึง พวกเราจะ ถวายพระพรชัย แต่วันนี้ก็ มาเจอ พวกเราทุกคนก็ซาบซึ้งมาก ในใจก็ ทนไม่ไหวเพราะว่าพวกเรา สิ้นพระชนม์ไป แต่วันนี้ได้มาพูดคุยที่นี่ก็ ดีใจมากเลย ถ้าเปลี่ยนไปได้ก็ อยากให้สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมาที่หมู่บ้านเราอีกสักครั้งหนึ่ง แก้วางไว้อย่างนี้นะคะ
ครับ
แต่วันนี้ก็ ดีใจค่ะเราได้มาคุยเรื่องทุกอย่างอนาคตของสำหรับชาวกะชินอยู่ในประเทศไทย
ครับ
ก็ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เขาก็วางแผนไว้อยู่แล้วแต่คิดดูอีกด้านหนึ่งก็ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอามาตั้งไว้โครงการหลวงอยู่แล้วค่ะ แม้แต่ พระเจ้าเขามาอยู่ก็เหมือนเราได้อยู่กับพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าหมู่บ้านเราตั้งอยู่ที่โครงการหลวงโครงการหลวงก็ เอ่อตั้งแต่เขามาอยู่ถึงวันนี้ เขาก็ส่งเสริม ได้อย่าง
ครับ
เกี่ยวกับเกษตร หรือว่าทุกอย่างนะคะปัจจุบันก็โครงการหลวงเขาก็ เจ้าบ้านยัง สมมติ เลี้ยงหมู เลี้ยงไว้นานๆก็ไม่โตสักทีแต่โครงการหลวงก็
ครับ
พาไปดูงานแล้วก็เขาก็เสริมเสริมให้ก็เลยพวกเราก็ดีใจ คิดดูซาบซึ้งในใจมากๆเลยค่ะ เราก็ เมื่อกี้คิดว่าพระพระเจ้าอยู่ท่านพระเจ้าอยู่หัวจะ ไปจากพวกเรานะคะ
อ้าว ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ อยากให้พระเจ้าเอออยากให้ในแผ่นดินไทยเนี่ยอยากให้มนพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเกิดขึ้นมาอีก คนที่ดีๆเยอะๆมากๆนะคะ สำหรับหมู่บ้านหรือว่าสำหรับชาวกะชินอนาคตเด็กๆด้วยอนาคตของชาวกะชินเนี่ยฝากไว้ที่ ผู้นำหลายท่านนะคะแม้แต่พระเจ้าอยู่หัวไม่อยู่ก็เราก็รู้ว่า คนไทยทุกคนมีน้ำใจมากๆนะคะฝากไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ ก็คงจะ อ่าเชิญครับเชิญ
ค่ะอีฉันชื่อนางมนมะลิที่อยู่คง ไม่แจ้งก็เราอยู่ที่เดียวกันของทราบหมดแล้วนะคะ สำหรับอีฉันค่ะวันนี้อยากจะมาบอกว่า เรา ถึงแม้ว่า ตอนนี้พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ไปจากเรา ในฐานะ เป็นแม่ของชุมชน อีฉันนางมนมะลิสัญญาว่า อีฉันจะเดินตามรอยของพ่อ แม้แต่ไม่ว่าวัฒนธรรมประเพณีและภาษา เท่าที่อีฉันทำได้จะติดพยายามทำแล้วจะถ่ายทอดให้ลูกๆหลานๆเพื่อ ใช้ชีวิตในประจำวันที่ยั่งยืนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ คุณอนุชาติลาภาในฐานะเป็นผู้นำนะครับ วันนี้มีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมไหมครับจะเป็นช่วงสุดท้ายรายการนะครับ
ครับในฐานะที่เป็นพี่น้องชนเผ่า
ครับ
นะฮะชนเผ่าหลายๆเผ่ารวมทั้งพี่น้องคะฉิ่นนะครับก็ อย่างที่กล่าวมาว่า เราสูญเสียพ่อของแผ่นดินนะครับพ่อของคนไทยทั้งประเทศ นะครับเรามีความเสียใจ นะครับเหมือนสูญเสียผู้ปกครอง คุณพ่อ นะครับของเราไป นะแต่ว่าสิ่งที่พวกเราปณิธานนะครับแล้วก็จะปฏิบัติ ตามในอนาคตก็คือคำสั่งสอน
ครับ
นะครับพระราชโอวาทที่มีต่อคนไทยทุกคน นะครับเรื่องของการทำดี การอยู่อย่างเพียงพอ พอเพียง นะครับเรื่องต่างๆที่พระองค์ ตรัสสอนพวกเรานะครับตลอด ระยะเวลาเจ็ดสิบปี
ครับ
นี้พระองค์ทรงครองราชย์มานะครับเราก็จะ ทำตาม นะครับ ทำตามที่พระองค์ได้ สั่งสอนพวกเรามาจะปฏิบัติต่อไป
ขอบคุณครับ ท่านพลเอกจรัญครับท่านมีอะไรที่จะ
นะครับ
ทิ้งท้ายไว้ไหมครับ
ผมพูดประโยคเดียวจะเกิดภาคไหนๆก็ไทยด้วยกัน
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือเป็นรายการคิดเพื่อชาตินะครับ วันนี้ พี่น้องคะฉิ่นท่านพลเอกจรัญ ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ